สบายดีอยู่ดีมีแฮงครับพี่น้องช่อง YouTube ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานครับมื้อนี้ เลี้ยวเวียกในบ้านครับลงทง หาแนวกินเที่ยงก่อน คิดอยากจี้กะปู คิดอยากจี้กะปูครับ จี้สุกแล้ว แกะดองออกครับเอาเกลือเอาน้ำปลาใส่แล้วก็ค้ำข้าวจ้ำ กินแบบโลนๆนี่แหละนะครับ จักสิหมานบ่หมานนี่ล่ะนะฮะ หน้าคุณยายง่อนคุณตากันครับบ้านแขมตำบลหัวดอนอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลครับ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจช่อง YouTube น้อยๆนะครับนำนี้เด้อครับพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศพามาเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ของจังหวัดอุบลราชธานีวิถีชาวนาวิถีไทยอุบลเฮาสิมางมกับปู คือสิสอนบ่ได้ดอกเพราะว่า ดำแล้วนะครับดำ บ่ดำก็หว่านครับลองงมน้ำแจเบิ่งเพราะว่ามันมีฮอยกัดต้นข้าวอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นแจครับ เป็นแจเห็นบ่ เป็นหน้าดำครับเป็นหน้าดำ แต่ว่า มันเป็นห่างๆเพราะว่าปูกัดครับเขาอ่อน เขาต้องงมเอาครับงมเอาเพราะว่าส่วนบ่ได้เขาสิมุนนะครับ เขาสิมุน เขาสิมุนเขาสิมุน เขาต้องงมเอา ซ้ำสิกินนี่นาสิหมันอยู่นะ หัวเขียดจะได้ หัวเขียดจะได้ นี่คือ <coughs> เกินว่าผักอีฮีน แต่ว่าภาษากลางไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะครับ ผักอีฮีนนะครับ เป็นผักที่เกิดนำทุ่งไฮ่ทุ่งนา ดอกสิเป็นสีม่วงๆดอกจะเป็นสีม่วงๆครับ สีม่วงๆนะฮะดอก แล้วก็ กินได้นะครับ แต่ว่าต้องเลือกหม่องที่เขาเจ้าบ่ใส่ยานะครับ ถ้าเป็นนาเฮาถ้าเฮามั่นใจว่าเฮาบ่ได้ใส่ยาฆ่าปูฆ่าหอยฆ่าหญ้าเฮาก็กินได้นะฮะอันนี้นาคุณยายงอนไม่ได้ใช้ยาเลยนะครับ <coughs> เอาไปล้างน้ำดีๆ คนอีสาน สมัยก่อนนี่นะครับ สิตำกะปู ต้มกบ ต้มกบใส่หน่อไม้ส้ม กบน้อยครับ แล้วก็เอามาซุปใส่กัน แล้วก็ผักอีเฮียน ล้างน้ำดีๆนะครับ กินได้ทั้งรากเลย มันจะออกรสฝาดๆนิดนึงนะครับ เป็นผัก สมัยก่อนนี่บ่ค่อยมีผักนะฮะ แล้วก็กินกับป่นกับแจ่วก็ได้ครับ ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮานะฮะ สมัยแต่ก่อนครับ กินกับป่นกับแจ่วก็ได้ ผักอีเฮียน เดี๋ยวผมสิพาไปล้างน้ำ เขาจะหาน้ำหม่องเลิกๆ หม่องเลิกๆล้างครับ เพราะว่าเราจะกินทั้งรากเลยครับ กินได้นะครับ พี่น้องครับ กินได้นะฮะ ใครที่ไม่เคยกิน กินได้นะครับ แต่ว่าต้องมั่นใจว่าปลอดสาร ก็คือหน้าท่งใดที่เพิ่นบ่หว่านยา ยาฆ่าปู ยาฆ่าพวกหญ้านี่นะครับ เขาก็สามารถกินได้ กินได้ กินได้ทั้งรากเลยนะครับ มันจะออกฝาดๆนิดนึงนะฮะ ตามตำรายาแผนโบราณก็คือ ผลไม้หรือว่าผักอะไรก็ตามแต่ที่ ผลไม้หรือว่ายา ผลไม้หรือว่าผักอะไรก็ตามแต่นะครับ ที่ออกรสฝาด จะซ่อยสมานแผล ถ้าเฮากินก็คือแผลภายใน ถ้าเราทาก็คือแผลภายนอกนะครับ เห็นบ่ ผู้เฒ่าสมัยตะกี้ บ่เป็นโรคเป็นหยังเด้นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า <coughs> อาหารการกินนะฮะ บ่มีส่วนผสมของนั่นนี่นะครับผม เฮาจะแต่งเอา เพราะว่ามันเป็นกีบ ดินมันจะอยู่ข้างใน เมื่อล้างออกแล้วนะ รากจะเป็นแบบนี้นะครับ ผักอีเฮียนครับ แต่ว่าถ้าจะพูดแบบสุภาพก็คือผักคุณฮีนนะครับ เราเฮาก็บ่เว้าดอก เพราะว่าเฮาก็เว้าตามที่พ่อแม่เฮาพาเว้านี่แหละนะครับ ผักอีเฮียน ผักอีเฮียน เดี๋ยวช่วงเพิ่นเป็นดอกงามๆเด้ ผมสิพามาเบิ่ง ผมสิพามาเบิ่งช่วงเพิ่นเป็นดอกเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงที่เพิ่นเป็นดอก ผมสิพามาเบิ่ง ดอกงามครับ สีม่วงๆ ดอกงาม สีม่วงๆ อึ๊บ เขาจะกินทั้งรากเลย กินได้ครับ น้ำนี่ละ น้ำแดงๆนี่ละ น้ำขี้งัว น้ำฝุ่นขี้วัวนะครับ จากนาคุณยายงอน น้ำพุ่นขี้งัวจากยายหน้าคุณยายง่อนนะฮะ ผักอีเฮียนนะครับผม เราจะไปกิน กับจีกับปู วันนี้สิพากินจีกับปูเด้อพี่น้องเด้อ เปลี่ยนอาหารเบิ่ง